น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ฟังข้านะ หากแผ่บุญไม่เป็น ให้นึกถึงข้า ข้าจะช่วย เขามาขอ ให้ทำตามนี้ก็รอดพ้นแล้ว หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พระผู้เป็นดั่งร่มโพแก้วที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมี มอบความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ทั่วทุกชนชั้นอย่างไม่มีประมาณตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเคยบอกลูกศิษย์ไว้ว่า เวลาไปไหนให้ส่งวิญญาณปรับภพภูมิ ถ้าเองแผ่เองไม่ได้ ให้นึกถึงข้านี่ ข้าแผ่ให้เองได้ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของวิญญาณผีตายโหง ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรื่องมีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่กันมาด้วยความปกติสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกสาวคนหนึ่งไปธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ล้มฟุบลงไป เหมือนคนหมดสติกระทันหัน พ่อแม่ญาติพี่น้องพากันตระหนกตกใจ รีบเข้าไปปฐมพยาบาลอย่างโกลาหล ครั้นลูกสาวฟื้นคืนสติก็กลับมีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากเดิม ดุจเป็นคนละคน แววตาขุ่นขวาง น่ากลัว เวลาเอ่ยปากพูดออกมา ก็เปลี่ยนน้ำเสียง เป็นแหบห้าว ประหนึ่งเสียงผู้ชาย รวมทั้งถ้อยคำ วาจา ก็เหมือนเป็นคนอื่นพูด มีการเรียกเอาอาหารสด อาหารคาว มากินอย่างมูมาม คล้ายกับอดอยากหิวโหยมานาน พ่อแม่เห็นลูกสาวมีกิริยาอาการเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน แถมยังพูดกันไม่รู้ความเหมือนเสียสติ ก็รู้แน่ว่าคงจะเป็นวิญญาณร้ายมาเข้าสิง จึงออกไปตระเวนหาหมอผี ผู้มีอาคมแก่กล้ามาขับไล่วิญญาณที่เข้าสิงให้ออกไป เมื่อหมอผีมาถึงบ้านก็เริ่มทำพิธีไล่ผีด้วยคาถาอาคม ซึ่งมันก็ออกไปอย่างง่ายๆ พ่อแม่ญาติพี่น้องจึงโล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุร้ายคงจะยุติลงเพียงเท่านี้ แต่ที่ไหนได้อีกไม่กี่วันต่อมา วิญญาณร้ายตนเดิมก็มาเข้าสิงลูกสาวอีก คราวนี้มันถึงกับประกาศว่ามันคือวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อลูกสาวเจ้าของบ้านคนนี้เดินผ่านไป มันจึงเกิดความพอใจ และต้องการจะเอาไปเป็นเมียให้ได้ คราวนี้พ่อแม่ของหญิงสาวก็ยิ่งตื่นตระหนกตกใจ เพราะถ้าผีตายโหงถึงขั้นจะเอาลูกสาวของตนไปเป็นเมียเช่นนี้ ก็เท่ากับว่ามันมีเจตนาจะทำให้ถึงตายแน่ๆ พ่อแม่ของหญิงสาวจึงต้องตระเวนหาสารพัดหมอผี มาขับไล่วิญญาณร้ายออกไปให้ได้ แต่ก็ไม่มีผู้ใดทำได้สำเร็จแม้แต่รายเดียว เป็นเวลานานถึงสามปีเต็มๆที่ลูกสาวถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง สภาพของเธอตอนนี้ไม่ต่างกับคนที่เป็นทาสของผีตายโหง ซึ่งจะคอยรังควานเป็นระยะระยะ เธอไม่เป็นอันจะกินอันจะนอน ร่างกายผายผอมทรุดลงอย่างน่าใจหาย ภาวะเช่นนี้ได้กดดัน บีบคั้น ครอบครัวนี้ให้เผชิญกับความทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัส และถ้าหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากวิบากกรรมครั้งนี้ ก็เชื่อแน่ได้ว่าหญิงสาวคงจะต้องถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอน แต่เดชะบุญที่วาสนากรรมดีของหญิงสาวผู้นี้ยังมีอยู่ เมื่อมีคนที่รู้จักกับพ่อของเธอมาบอกว่าควรจะไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดูวัดสะแก เพราะท่านเป็นพระเถระที่มีอานุภาพจิตสูงมาก สามารถช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมานของหญิงสาวจากการย่ำยีบีทาของวิญญาณร้ายได้ ผู้เป็นพ่อจึงตกลงใจเดินทางไปยังวัดสะแกทันที เมื่อพ่อของหญิงสาวเดินทางไปถึงวัดสะแก ก็พบว่าหลวงปู่ดู่กำลังพูดคุยอยู่กับศิษย์คนหนึ่งของท่าน พ่อของหญิงสาวจึงเข้าไปกราบนมัสการท่าน ท่านก็ทักทายปราศัย ถามไปว่ามีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ ชายผู้แบกทุกข์ก็เล่าเรื่องที่เกิดกับลูกสาวให้ท่านฟังอย่างละเอียด และขอความเมตตาจากท่านให้ช่วยกรุณาปลดเปลื้องความทุกข์ให้ด้วย หลวงปู่ดูนั่งรับฟังเงียบๆ เมื่อทราบจุดประสงค์ของพ่อหญิงสาวแล้ว ท่านก็หันไปบอกลูกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆว่า แกช่วยเขาที เอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นนักปฏิบัติ ฝึกความเพียรทางจิตอยู่กับหลวงปู่ดูมานานพอสมควร จนเป็นที่ไว้วางใจของท่าน เมื่อท่านสั่งเช่นนั้น เขาก็ประนมมือรับคำ พ่อของหญิงสาวจึงถามหลวงปู่ดูว่าจะให้นำตัวลูกสาวมาที่วัดหรือไม่ ท่านตอบสั้นๆว่าไม่ต้อง จากนั้นหลวงปู่ดูและศิษย์ของท่านก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิพร้อมๆกันณที่ตรงนั้นเลย โดยไม่ต้องจัดเครื่องสักการะบัตรพลีมาประกอบพิธีแต่อย่างใด แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มีแม้แต่อย่างเดียว พ่อของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจึงแอบคิดลังเลสงสัยว่า หลวงปู่ดูจะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นมีพิธีกรรมอันเข้มขลัง ดังเช่นที่เคยเห็นพวกหมอผี ผู้มีวิชาอาคมกระทำกันมา เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจ หลวงปู่ดูก็พูดขึ้นเพื่อบอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวด รับบุญข้า ให้โมทนาซะ จะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผี ไม่ใช่เอาเมียคน รับบุญไปจะได้เมียนางฟ้าเยอะแยะ ดูด้วยว่าผีรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งสงบนิ่งอยู่ในสมาธิ คงจะติดต่อกับหลวงปู่ดูด้วยจิต จากนั้นหลวงปู่ก็พูดขึ้นอีกว่า รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาละหมดเรื่อง พ่อของหญิงสาวแม้จะเคารพหลวงปู่ดูเพียงใด ก็ยังไม่วายลังเลสงสัยว่า ท่านจะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านประกอบพิธีที่ชวนให้เกิดความขลังอย่างใดเลย อีกทั้งลูกสาวก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านก็ไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กิริยาอาการที่วิญญาณผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และท่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกสาวคนไหนที่ถูกผีสิง เมื่อหลวงปู่ดูและศิษย์ถอนจิตออกจากสมาธิและผ่อนคลายอิริยาบถแล้ว ศิษย์ของท่านก็บอกกับชายคนนั้นว่า ตอนนี้เขาไปเกิดแล้ว ผีเป็นเหตุ ลุงกลับบ้านไปลองดู ถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไร ก็แสดงว่าหาย พ่อของหญิงสาวเคราะห์ร้าย ก้มกราบหลวงปู่ดูด้วยความปีติยินดี แล้วก็นมัสการลากลับไป เวลาผ่านไปเกือบเดือน ชายคนเดิมก็เดินทางมาที่วัดสแกอีกครั้ง เขาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ดูด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วรายงานให้หลวงปู่ทราบว่า ลูกสาวหายดีแล้วครับ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลย เพราะหลวงปู่เมตตาไว้ครับ ด้วยบารมีธรรมของหลวงปู่ดูพรหมปัญโญ เรื่องวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงหญิงสาวอยู่อำเภอนครหลวง ที่นำมาเสนอไว้ณที่นี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูง และบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่ง นั่นคือ วิญญาณของผู้ที่ตายไปในลักษณะไม่ปกติ ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุไขวันตายของตน ย่อมไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้ จึงต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในนิมิตของวิญญาณที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์ อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหา หลงอยู่ในโมหะอวิชชาไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริง ว่าตนเองตายไปแล้ว มีอัตภาพผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ ไม่อาจสามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี เหตุนี้เมื่อมีกิเลสกามฟูขึ้นมากับหญิงสาวที่ตนเองหมายปอง จึงได้ตามรังควานสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นนานถึงสามปี หากมิใช่บารมีธรรมของหลวงปู่ดูที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหง วิญญาณนี้คงจะไม่พ้นจากสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลส ซึ่งรัดรึงเอาไว้ ส่วนที่จะไปผุดไปเกิดในภพภูมิใดต่อไป ก็คงเป็นไปตามยถากรรมของตน ครั้งหนึ่งเล่าถึงวิญญาณที่ติดภพภูมิ วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณสัมภเวสี หลวงตาม้าท่านได้เมตตากล่าวให้ฟังได้ใจความว่า หลวงปู่ดูท่านเรียกพวกวิญญาณที่ติดภพติดภูมิ หรือวิญญาณเร่ร่อนพวกนี้ว่าขยะวิญญาณ หมายถึงพวกที่ไม่มีประโยชน์ ท่านสอนให้ช่วยเหลือพวกนี้โดยเอาบุญหลวงปู่ดูไปช่วยเหลือ บางทีพวกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เหมือนกัน อย่างตลาดสดนี่เห็นไหมว่ามีคนทะเลาะกันเป็นประจำ วิญญาณอยู่เยอะไง ฆ่ากันทุกวัน ฆ่าสัตว์ทุกวัน พลังงานมันไม่ดี หลวงตาม้ากล่าว หลวงปู่ดูท่านเคยบอกลูกศิษย์ไว้ว่า เวลาไปไหนให้ส่งวิญญาณปรับภพภูมิ ถ้าเองแผ่เองไม่ได้ ให้นึกถึงข้านี่ ข้าแผ่ให้เองได้ เรื่องการแผ่บุญปรับภูมินี้ เมื่อเขาได้รับบุญไป ถ้าเขาเปลี่ยนไปอยู่ในภพภูมิที่ดีหรือมีกำลัง เขาก็จะต้องมาช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน หลวงตาม้าท่านเคยกล่าวได้ใจความว่า คุยกับมนุษย์นี่มันลำบาก คุยกับวิญญาณง่ายกว่า เราสวดมนต์รักษาศีลให้เขาก็พอแล้ว ไปไหนเรามีผี มีเทวดาเป็นเพื่อน ไม่ต้องกลัวอะไร เผลอๆให้โชคให้ลาภเราเสียด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังถึงหลักสูตรการปฏิบัติตามแนวของหลวงปู่ดู ว่าการปฏิบัติธรรมแบบหลวงปู่ดูนี่เป็นการปฏิบัติธรรมโดยไม่หวังผลตอบแทน ถ้าอย่างเราไปแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของใครบางคนที่เดินผ่านเราไปนี่ เราจะไปบอกมันได้ไหมว่า เฮ้ย ข้าส่งวิญญาณให้เองนะเว้ย มันพูดไม่ได้นะ ขืนพูดไปดีไม่ดี มันจะมาไล่เตะเราด้วย หลวงตาม้าท่านเล่าให้ฟังว่า มันต้องมีความพอใจ อย่างหลวงตาเนี่ย พอใจที่จะศรัทธาหลวงปู่ดู ใครจะว่าอะไรก็ช่าง หลวงตาก็ยังเชื่อหลวงปู่ดู จากนั้นก็ต้องมีความเพียร เพียรสวด เพียรภาวนาไง จากนั้นก็ต้องมีใจจดจ่อ อย่างหลวงตาเนี่ย จดจ่ออยู่กับพลังงานของหลวงปู่ดูอย่างเดียว แค่นี้แหละ ถ้าทำได้อย่างนี้ เอาพลังงานหลวงปู่ดูไปใช้ได้เลย อย่างเราเนี่ย เอาไปแผ่บุญ ปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณได้อย่างสบายๆเลย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ